วันนี้พาชมผักปังนะคะ ผักปังสวยมาก ยอดใหญ่ๆอวบๆ เห็นไหมคะ สวยจังเลย ทำเมนูอะไรถึงจะอร่อย บอกด้วยนะคะเพื่อนๆ รู้ไหมคะ ผักปังนะคะ ผักปังนะคะ ผักสวนครัวปลอดสารพิษ สวยๆ กินไม่ทัน มีแล้วก็กินไม่ทัน ยอดใหญ่ๆ สวยๆ อวบๆ ชมแค่นี้ก่อนนะคะ